ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านพะเนินนะครับ ตำบลแหลมผักเบี้ยนะครับ อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ส่วนที่เรานะครับเจาะเป็นเป็นเป็นรูใหญ่ๆนี่นะครับ เพื่อที่จะนำเอาเชือกนะครับร้อยร้อยกับทุ่นครับ ถ่วงนะครับถ่วงไม้ไผ่นะลงเป็นต้องเจาะรูใหญ่เพื่อเอาเชือกร้อยผูกนะครับผูกกับทุ่นนะครับ
เอาใบบางๆโต๊ะนี่ไปเจ้า ให้ให้ให้มันเจาะได้อะให้มันเจาะ ครับไม่เป็นไร
สำหรับนี้ก็เป็นเชือกนะครับที่ผูกทุ่นของซังนะครับ สำหรับเชือกนะครับเราก็จะตัดที่ความยาว สิบแปด เมตรนะครับ เพื่อที่จะนำไปผูกทุ่นนะครับ ทุ่นของซังนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตำบลแหลมผักเบี้ยนะครับอำเภอบ้านแหลมนะครับ จังหวัด เพชรบุรีนะครับ เป็นการนะครับทำซังกอนะครับ ซังกอเพื่อเป็น ที่อยู่อาศัยของปลานะครับของสัตว์น้ำนะครับ คือเป็นบ้านปลาครับ
ตักเรื่อยได้แย่ห้าตักเรื่องมาเธอนี่ โอ้จะตามไว้นี่
เขาก็จะนำเชือกนะครับ ผูกกับทางจากนะครับ
มาตรงนี้นะครับ
อันนี้นะครับคือ แหล่งอาศัยนะครับของปลานะครับ
กุ้งครับ แล้วก็คล้องอีกทีนึงแล้วก็ เอาปุ๊บ ก็จะอยู่ ปุ๊บ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวนี้มันใช้โฟมหมดเลย
อีกขั้นตอนหนึ่งก็จะอยู่ตรงตรงนู้น ตรงขั้นตอนที่สองผูกกับเชือกอันใหญ่ครับ
สงสารคุณปั๊บนั่งหน่อย
เราก็จะเอาทางจากนะครับ ที่เรามัดมัดไว้เมื่อสักครู่เนี่ยครับมามัดกับเชือกนะครับ มัดให้เป็นแนวนะครับ แถวหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดต้นนะครับเจ็ดต้น นี่ครับเขาก็จะเอาทางจากนะครับ มัดเป็นช่วงๆนะครับมัดกับเชือกนะครับ เนี่ยครับ ตลอดเส้นเลย ประมาณประมาณเจ็ดทางนะครับ นี่ครับอันนี้คือด้านด้านโคนนะครับ เราจะเอาหินนะครับเอาหินถ่วงนะครับนี่ครับ แล้วก็ทางจากมามัดมัดมัดต่อกันนะครับพอมันลงไปในน้ำพอหินมันถ่วงมันก็จะ ตั้งขึ้นนะครับ ตั้งไอ้ไม้ไผ่ นะครับไม้ไผ่ข้างหน้านะครับมันก็จะเป็นทุ่นนะครับ นี่ครับไม้ไผ่นี่มันก็จะเป็นเสมือนทุ่นนะครับตั้งอยู่นะครับ สำหรับซั้งกอเราก็มัดแยกไว้เป็นชุดๆเนี่ยครับ เพื่อที่จะรอลำเลียงลงเรือนะครับ ครับที่เราเห็นนี่นี่คือทุ่นนะครับ ทุ่นของซั้งกอนะครับ ทุ่นนะครับทำหน้าที่ถ่วงนะครับ ถ่วงซั้งกอนะครับ เพื่อให้ซั้งกอตั้งฉากนะครับมันมีน้ำหนัก ที่คอยถ่วงนะครับ เราก็จะลำเลียงนะครับลงเรือนะ อันนี้เป็น ทุ่นนะครับที่ใช้ถ่วงซั้งกอนะครับ ถ่วงลงไปหน้าดินเลยครับเพื่อให้ซั้งกอนะครับตั้งฉาก แล้วเวลาน้ำพัดมันก็จะไม่ไปไหนอยู่กับที่เลย น้ำหนักประมาณ หกสิบกิโลนะครับ แล้วก็ลำเลียงนะครับ ตัว ทุ่นนะครับที่ใช้ถ่วง ซั้งกอนะครับลำเลียงลงเรือเลย หนักมากเลยนะครับ นี่เลยครับเนี่ย หนักมากห้าสิบโลครับ นี่ครับเป็นถ้วยแก้วของเสาแรงสูงครับเสาไฟแรงสูงนะ เราเอาลง มาเพื่อทำหน้าที่ถ่วงนะครับเป็นเหมือนสมอครับ ไม่ให้ซั้งกอนะครับเคลื่อนที่ได้
ว้าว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 
ถ่วงอีกทีนะครับ ผูกไว้กับทุ่นนะครับ อีกทีหนึ่ง ครับนี่ก็เป็นตัวซังนะครับ นี่เราลำเลียง ตัวซังซึ่งทำจาก ทางจากนะครับ ลำเลียงลงเรือนะครับ
แหลมและก็พี่น้องชาวประมง ของอำเภอบ้านแหลมทุกท่านนะครับ เพื่อให้มีความต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยสนับสนุนมาตรการการอนุรักษ์ การจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่ง เพื่อปกป้องสัตว์น้ำวัยอ่อนขนาดเล็ก
ทางด้านการประมง นะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ทางด้านทรัพยากรทะเลชายฝั่ง ทางอาหารให้มีความสมบูรณ์ยั่งยืน โดยเกิดความร่วมมือในชุมชนประมงท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงร่วมกัน
ถ้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้ามีอะไรที่ปสสขเราสามารถที่จะสนับสนุนในขอบเขตที่สามารถสนับสนุนได้เนี่ยเราก็ยินดีนะครับ
ไปไปโน่นไหม ท่าน ปจครับท่านผอ
พอ ไปผมไปดูนะครับ
นี่ครับกำลังนำเรือออกนะครับ เรือทิ้งซังกอนะครับ ออกสู่กลางทะเลครับ ครับเราออกสู่ท้องทะเลนะครับ โดย เรือตรวจประมงทะเลสองสองเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นเรือนำนะครับนำขบวน เรือนะครับซังกอนะครับ ออกสู่ กลางทะเลนะครับ ครับเป็นเรือนำขบวนนะครับนี่ ครับตอนนี้เราอยู่กันบริเวณปากร่องแหลมผักเบี้ยนะครับ กับโครงการนะครับจัดสร้างแหล่งอาศัยสัตว์ทะเลนะครับ หรือซั้งกอนะครับ พื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เรากำลังรอเรือใหญ่นะครับ ที่บรรทุก ซั้งกอนะครับ เพื่อมาถึงตรงนี้ วันนี้เราจะออกไป กลางทะเลนะครับ ประมาณสี่ไมล์ทะเลนะครับ เพื่อ ทิ้งซั้งกอนะครับ ทำเป็นบ้านปลาครับ มุ่งหน้าออกสู่ทะเลนะครับ สำหรับวันนี้ก็คลื่นลมพอสมควรครับ นี่นะครับเรามาถึงนะครับ จุดบริเวณนะครับ ที่จะทิ้งซั้งกอครับ หรือบ้านปลานะครับ นี่บริเวณนี้เลยครับ ตอนนี้เราได้ส่งเรือเร็วนะครับ ออกมาทดสอบนะครับ การทิ้งก่อนนะครับ ก่อนที่เรือใหญ่นะครับ ที่บรรทุกซั้งกอมานะครับ จะมาถึงนะฮะ ตอนนี้นะครับเรือใหญ่นะครับ ที่บรรทุกซั้งกอนะครับ ได้เดินทางมาถึงจุดนะครับ ที่ ทิ้งซังนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จุดแรกเดี๋ยว นี่ครับก็เตรียมตัวกันอยู่ ครับก็เตรียมจะทิ้งแล้วนะครับ ทีมงานมากันหลายคนนะครับ คลื่นลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้นะครับ เป็นหัวน้ำขึ้นเนี่ยครับ นี่ คลื่นลมใช้ได้เลยนะตอนนี้ นี่ครับก็เตรียมทิ้งแล้วครับเนี่ยเห็นไหม เข้าเชือกมาผูกกับทุ่นแท่งปูนนะครับ เพื่อให้มันถ่วงลงไป ให้ซั้งกอนะครับ ตั้งขึ้น ตั้งฉากนะครับ นี่ครับก็ทิ้งหลักไม้ไผ่ลงไปก่อนนะครับ นี่นี่แล้วซัง ที่ผูกกับเชือกนะครับ ก็จะนี่ลำเลียงลงไปนะครับไล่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 ลงไปนะขั้นนี้ขั้นสุดท้ายคือการทิ้งทุ่นนะครับ เพื่อถ่วงลงไปนะครับ ให้ไม้ไผ่ตั้งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับไม้ไผ่ตั้งแล้วครับ เนี่ยตั้งลำนะครับ นี่นี่ครับ หลักที่สองนะครับนี่เตรียมตัวแล้วครับ อันนี้กำลังผูกทุ่นที่แท่งปูนนะครับ ที่ใช้ถ่วง อยู่นะ ครับ สัง หลักที่สองนะครับ ทิ้งลงสู่ทะเลครับ ครับเขาก็จะไล่มานะครับ ไล่เชือกที่ผูกกับ ท่อนกอจากนี่แล้วก็ทิ้งทุ่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไม้ไผ่นะครับนี่ พอทุ่นลงไปถึงหน้าดินหน้าดินนะครับ นี่มันก็จะดึงไม้ไผ่ขึ้นตั้งนะครับ นี่ นี่คือการทิ้งที่สมบูรณ์แบบนะครับ หลักที่สองนะครับ ตัวนะครับจะทิ้ง หลักไม้ไผ่นะครับ นี่ลงไปก่อนนะครับ เพราะถ้าโยนทุ่นแท่งปูนลงไปก่อนเนี่ยไม้ไผ่มันจะฟาดเลยครับเหวี่ยงเลยครับจำเป็นต้องโยนไม้ไผ่ลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโครงการนะครับจัดสร้างแหล่งอาศัยสัตว์ทะเลนะครับหรือซั้งกอนะครับ ในเขตพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กันหน้า แหลมผักเบี้ยนะครับ อำเภอบ้านแหลมนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เตรียมตัวแล้วครับนี่ทิ้งหลักไม้ไผ่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเชือกนะครับที่ผูก กอจากนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูไม้ไผ่นะครับพอ พอทุ่นแท่งปูนลงไปถึงพื้นนะครับนี่มันก็จะดึงไม้ไผ่ให้ตั้งครับตั้งลำขึ้นนะครับ ครับเราสังเกตว่าเขาจะทิ้งนะครับเป็นวงกลมนะครับ วงล้อมนะครับ ทิ้งตามตำแหน่งนะครับที่มาร์กเอาไว้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นวงกลมนะครับเป็นวงล้อมเลย ครับวันนี้ก็จบภารกิจนะครับ ปฏิบัติภารกิจนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย เราจะ เดินหน้านะครับกลับสู่เข้าสู่ฝั่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมาจนจบนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีสิ่งดีๆนะครับผมจะนำมาเสนอนะครับให้ได้ชมกันต่อนะครับ กับภารกิจนะครับ เรือตรวจประมงทะเลนะครับกรมประมงนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ